เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ครับผมวันนี้กลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งในช่องครูโด่ง Coin นะครับช่องครูโด่ง Coin ก็จะเป็นช่องที่ บางครั้งก็มีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์นะครับบางครั้งก็จะนำเหรียญกษาปณ์ที่ครูโด่งมีนะครับมารีวิวให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ รู้นะครับว่าเหรียญแบบไหนมีราคาโดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดนะครับหลายคนหลายท่านไม่ทราบนะครับว่าเหรียญที่อยู่ในมือนั้นราคาสูงเกินหน้าเหรียญนะครับครูโด่งก็จะนำข้อมูลดีๆเหล่านั้นมาพูดมาคุยกันนะครับคลิปนี้ EP นี้ครูโด่งบอกได้เลยนะครับใครมีเหรียญ2 บาท ของในหลวงรัชกาล ที่10นะครับทุกเหรียญทุกพศไม่มีคนรับซื้อครูโด่งรับซื้อนะครับเหรียญแบบนี้ก็ต้องบอกว่าครูโด่งให้ราคานะครับ200-300 บาทเนี่ยครูโด่งสู้ราคานะครับสำหรับเหรียญ2 บาท ทีนี้มาดูนะครับไม่ให้เป็นการเสียเวลาเยอะแยะมากมายเลยทำมาหากินเลยเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อนะครับขอให้เป็นเหรียญ2 บาทนะครับเหรียญ2 บาทเดี๋ยวครูโด่งขออนุญาตนำเหรียญตัวอย่างมาให้ดูนะครับไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับมาดูนี่ ของครูโด่งไม่มีเหรียญ2 บาทนะครับแต่ของครูโด่งมีเหรียญ1 บาทวันนี้ไม่ได้มาพูดถึงเหรียญพระเศียรตรงนะครับไม่ได้มาพูดถึงเหรียญพระเศียรตรงเดี๋ยวลองให้ดูนะครับอันนี้เหรียญ2 บาทนะครับดูแค่ขอบเห็นไหม ขอบปกตินะครับมาดูเหรียญ1 บาทนี่เห็นไหมครับ นี่คือเหรียญ ขอบปิ้นเนื้อปิ้นก็ได้นะครับนี่ครับผมนี่แบบนี้นะครับใครมีเหรียญแบบนี้นะครับขอบปิ้นเนื้อปิ้นแบบนี้เกิดขึ้นที่เหรียญ2 บาท เกิดขึ้นที่เหรียญ2 บาท ครูโด่งรับซื้อนะครับเพราะว่าเรายังไม่มีเนาะด้วยการที่เราเป็นนักสะสมนะครับแล้วก็เราก็พยายามตามหาอยู่เนี่ย แบบเนี้ย เห็นไหมครับถ้าเกิดขึ้นที่เหรียญ2 บาทครูโด่งรับซื้อนะครับ200-300 บาทในครูโด่งรับสู้ราคาแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเหรียญชนิดราคาอื่น เช่น1 บาทเนี่ยถ้าเกิดมี1 บาทแบบเนี้ยปี61และเสนอมานี่อาจจะได้200นะครับหรืออาจจะต่ำกว่านั้นนิดนึงแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าเหรียญแบบนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญ error coin นะครับแล้วครูโด่งก็เชื่อว่าหลุดรอดออกมาเยอะเหรียญ2 บาทนี่ครูโด่งก็เห็นนะครับแต่ว่าเราซื้อไม่ทัน ตอนนั้นมีคนปิดไปก่อนก็คือมีคนรับซื้อไปก่อนแล้วก็เลยทำให้เราพลาดโอกาสเนาะถ้าเกิดใครมีเหรียญแบบเนี้ยนี่เหรียญขอบปิ้นแบบเนี้ย เกิดที่ขึ้นที่เหรียญ2 บาทครูโด่งรับซื้ออ่ะ300ก็ได้300ก็สู้นะครับนี่ครับผมแต่ถ้าเกิดมีทุกชนิดราคาแล้วมีหลายๆเหรียญครูโด่งก็รับซื้อเป็นพิเศษนะครับขอบปิ้นแบบเนี้ยง่ายๆเลยเกิดขึ้นที่เหรียญ2 บาทเพราะว่าถ้าใครเห็นนะครับเหรียญ50 ตังค์ครูโด่งก็มีเหรียญสลึงครูโด่งก็มี เหรียญ1 บาทก็มีแต่ว่าเหรียญ2 บาทยังไม่มีถ้าเกิดใครมีก็ติดต่อมานะครับมาที่โด AC2375 นะครับเป็นไลน์ ID แล้วก็มาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขนะครับง่ายๆสั้นๆเลยลองเช็คนะครับเผื่อมีอยู่ในกระเป๋าสตังค์สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณอีกหนึ่งวัน สวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
I was yours, you were mine. But it's time to say goodbye. Didn't know that the honeymoon's just a phase. Now I understand.